สวัสดี FC ผู้ติดตามลาวพัฒนาเซียนนาดีเซียนป่าตาลอยู่เนาะพี่น้อง วันนี้ก็มาแล้วพี่น้องเอ้ยมาแก้มือ รอบที่แล้วพากันหลุดแม่ของเซียนนาดีแม่ ของเซียนนาดีพากันหลุดเด้อพี่น้องเด้อของเซียนนาดีกับ เซียนป่าตาลพากันหลุด พากันหลุดบ่ มีเลย มื้อนี้ก็เลย มาแก้มือให้ว่ามาแก้มือให้ว่าซั่น แต่ว่าเที่ยวนี้มาแปลกเด้ของเซียนนาดีกลมกลมกลมมาเลย หลายกลม เที่ยวที่แล้ว พากันหลุด เทิงวิ่งก็บ่เข้า จับคู่ก็บ่ติด ว่าโอ้ยเป็นจังไดน้อขอโทษหลายๆว่าซั่นขอแก้มือก่อนว่าซั่น ผิดหวังกันหลาย ของ ผู้ติดตามเซียนนาดีกับเซียนป่าตาลเนาะพากันผิดหวังอยู่ ก็เลยมาขอแก้มือนะพี่น้อง ว่าผิดหวัง ว่าพี่น้องผิด FC ผิดหวัง บ่สมหวัง ก็เลยมาขอแก้มือว่า เที่ยวนี้ก็เลยให้เก่งๆมาว่าซั่น ให้ดีๆมา มาแก้มือ ให้ดีๆให้เก่งๆให้ ดังๆมาว่าซั่น แก้มือให้ เมื่อวานนี่ก็ลงไปแล้วล่ะมันขัดข้องด้านเทคนิคหลายอย่าง มันส่งบ่ได้ก็เลยบ่ทันส่งก็เลยมาอัดคลิปใหม่เอาชัวร์ๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อวานนี่เอาไปแล้ว ขัดข้องหลายอย่างอยู่ ถึงขั้นตอนกลางคืนมาล่ะ เน็ตบ่ค่อยไวปานใดดอกกลางคืนมามัน คน เขามาเล่นหลายจังได๋บุก็เน็ตก็ช้าก็อืดเน็ตอืด เอาตอนเช้าจังสิไคอยู่ ไวคราวเดียวก็แล้ว ก็เลย ได้โละไป เลยเอามาใหม่ เอามาให้พี่น้องเห็นใหม่บาดนี้ เขียนไปแล้วล่ะส่งไปอันนึงแล้วส่งไปแล้วก็ขัดข้องอิหยังบุ ก็เลยเอาออก เอามาใหม่บาดนี้เอาเข้าใหม่ให้เห็นใหม่เนาะพี่น้องเนาะ เอาให้ชัวร์ๆเลยให้แจ้งๆขาวๆกันเลย เข้ามาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อก็มีหลายตัวนี่ของเซียนนาดีของเซียน ป่าตาล หลายก็ของปู่ขุนพุ่นเด้อ แต่ว่าก็ มีเข้ามีหลุดละธรรมดาล่ะพี่น้องเนาะมันเป็นเลขคำนวณบ่แม่นเลข นั่นแต่เลขฝันแต่เลขฝันมันจะมีอันเดียว ชุดเดียวฝันไปโลด อันผู้ว่าเลขมันหลายก็บ่เบิ่งไปเบิ่งหม่องมันเลขน้อยๆเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้ว่ากัน ก็บ่ต้องเบิ่งก็ได้ ว่าเลขหลายตัว เบิ่งทางอื่น เบิ่งเลขทางเลขน้อยๆ เอ้า โอ้ หลายยายห่าง จัดให้เลย ลาวพัฒนาเซียนนาดี มื้อนี้เพิ่นมาแปลก เพิ่นมีตัวกลมตัววิ่งให้เลย เอาเลขวิ่งก่อน ก่อนอื่นเอาเลขวิ่งออกก่อน วิ่งก่อน วิ่ง 1 0 วิ่ง รูดไปเลย วิ่งรูด 1 รูด 0 เพิ่นบ่มีตัวใดเด่นดอก 1 กับ 0 นี่ส่ำกัน เบิ่งทรงเพิ่นบ่มีเด่นเด้ บ่กลมให้เด้ เดี๋ยวนี้เพิ่นกลม คันว่าแม่นเบิ่งบ่ลืมก็แม่นเพิ่นกลมมันละ ไอ้เลขชุดจับคู่ เพิ่นว่านี่ชุดเด่นเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> ชุดเด่นเพิ่น เขียนตัวเด่นไว้ก่อน ชุดเด่นลืมเขียน เอา เขียนชุดเด่น เขียนหน่อยๆ ไว้ก็ได้ดอก ชุดเด่นเพิ่น จับคู่ให้เลยชุดเด่น 19 19 29 29 10 10 20 ยังหลายรายการอยู่ ทันไปได้ปล่อย อันนั้นก็บ่ทันได้ปล่อยอยู่ 20 นี่ตัวรอง อันนี้ชุดรองของเพิ่น อันนี้ชุดรอง ฮานอยก็บ่ทันได้ปล่อยพี่น้อง สวยจักหน่อยพุ้นล่ะจั่งสิปล่อย อันนี้ชุดรอง 89 89 89 28 28 21 11 11 11 แล้วก็ชุดกันบัดนี้ ชุดกันนั่นบ่หลายดอก ชุดกันมีสองคู่ บัดนี้กัน กัน 90 98 นี่ของกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่เด้อ เพิ่นมาหลายรูปแบบมื้อนี้ ของเซียนนาดี อันนี้ของเซียนป่าตาล เดี๋ยวตัวกลมตัวเด่นจั่งว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ เขียนให้จบหมดม้วนกัน จั่งว่ากัน เขียนหมดทุกเซียนก่อนจั่งตามกันไป เซียนป่าตาล เซียนป่าตาล เอา เซียนป่าตาล ป่าตาล ป่าตาล เซียนป่าตาล เลขวิ่ง วิ่ง 0 9 รูด 0 กับ 9 รูด 09 รูด แต่ว่าเซียนป่าตาลกลมเด่นเก้าเด้ เลขวิ่งเด่นเก้าว่าซั่น มานี่กะจับคู่ โอ้ ยังสิไปเอาสีแดงอยู่ หลงกันอีก ลายกระจายอีกละ เหลี่ยมตา จับคู่ 18 19 819 10 819 10 28 28 29 20 20 38 38 39 39 30 30 063 091 77 58 โอ้ เอาใส่นี่ก็ได้ดอก 7 77 58 ปู่ขุน ปู่ขุน เอาพี่น้องเอ้ยแคปหน้าจอเด้อบัดนี้เด้อไผเข้ามาแล้ว ผู้ใดเข้ามาติดตามแล้วก็แคปหน้าจอ แคปหน้าจอ กดกระดิ่งติดตามให้นำ กดไลค์กดแชร์ให้นำและข้ามโฆษณาปูเด้อ จังหน่อยๆกำลังไต่เต้าไปทำด่วนแล้วแต่ว่าคนเบิ่งมาหลายก็เลขก็คือแม่นดีทะบุ แต่ว่าหังบ่มี FC หลายปานใด เอาค่อยเป็นค่อยไปเนาะ อันที่ทีม FC ซึ่งเบิ่งตะกวันก็ถิ่มบ่ได้ ว่าสิเศร้าก็เศร้าบ่ได้ดอก เบิ่งไปกันเดี๋ยวก็มีผู้เข้ามาเบิ่งไปเรื่อยๆดอก มื้อนี้ลาวพัฒนาของเซียนหน้าดีมาแก้มือเด้อกับเซียนปาตานหลุมทั้งสองเซียน งวดที่ผ่านมาวันที่ 5วันนี้วันที่ 7 กรกฎาคม 2566 มาแก้มือ ของเซียนหน้าดีเลขวิ่ง 1 วิ่ง 0 หลุดพี่น้องจับคู่มื้อนี้มีเด่นมีร่องเด้อพี่น้องเด้อ จับคู่ เด่น 19เด่นกลมเลยเพิ่นว่ากลมเลยคันจำบ่ผิดเพิ่นกลม29กลม10กลมเพิ่นฟันมาหมดไหม จัดเด้อ FC เด้อเพิ่นฟันมาสิเด้20กลม ตัวร่องกะ ตัวร่องกลมก็มี โอ้ยอันนี้98ตัวพี่น้อง เพราะเป็น89ตัวนี้เอาออกไป โอ้ยเนาะเขียนกับผิดแล้วละเบิ่ง98เป็น89เอาใส่นี่พี่น้อง จ่อๆกันนี่98 98ตัวร่องนี่ก็กลมเด้อพี่น้องเด้อกลมให้เพิ่นเพิ่นกลมมาเด้ กลม28ก็กลม เพิ่นให้มา6กลมมื้อนี้เก่งขนาดเลยมื้อนี้เด้ มาเนี่ยก็มาเซียนปาตาน วิ่ง ลูด0ลูด9เด่น9เด้อพี่น้องเด้อกลมเก่าไว้ มานี่ก็ เลขจับคู่ก็มี18 19 10 28 29 20 38 39 30ตัวกลมเด่น ของเซียนปาตันเด่น39ตัวจำลองตัวร่อง นี่คือเด่นรอง ที่เหลือ เป็นตัวกันหมดเด้อพี่น้องเด้อเป็นตัวกันก็มาได้อย่าลืมอย่าป่าอย่าปล่อยกันมาหมดเด้อ เอาให้มันคั่นให้อยู่เลยพี่น้อง ตัวได้มักจัดตัวได้ขัดกับพาน ปู่ขุนก็เป็นสะพานบุญมาให้ พี่น้องก็ได้ติดตามเนาะ ใส่ดุลพินิจของเจ้าของเอา ว่าตัวได้งามตัวได้หนาจัดหนาใจเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อนี้ก็จัดให้แล้วเต็มๆ มาแก้มือว่าสั่น วันที่หาบ่มีเด้วันที่หาหลุดหมด มื้อนี้มาแก้มือกลมให้ กลมกันเป็นแถวเลย เด่นกันเป็นแถวเลยแต่ละเซียน มื้อนี้มาแก้มือว่าสั่นให้พี่น้อง ทุกคู่ทุกคนโชคโชคมันมันกันเด้อเฮงเฮงปังปังกันวันที่7มื้อแรงนี่ละ มื้อนี้ละคือมื้อนี้วันที่7ให้โชคให้หมานให้มีโชคมีลาภกันทุกคู่ทุกคนลาวพัฒนา พ้อกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดี